ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนูผัดไทยซอสมะขามกุ้งสดเมนูยอดฮิตถูกใจคนไทยถูกปากชาวต่างชาติโดยเฉพาะสูตรนี้นะเอาไปทำขายบอกเลยว่าปังมากสุดๆรับรองว่าซอสผัดไทยหอมอร่อยรสชาติเปรี้ยวหวานเข้มข้นแล้ววันนี้เจ๊จะมาพิสูจน์ความเข้มข้นผัดไทยของสองกระทะกระทะแรกจากซอสมะขามเปียกเข้มข้นตาคนอและกระทะที่สองคั้นซอสมะขามเปียกเองมาดูกันว่ารสชาติจะแตกต่างกันขนาดไหนตามเจ๊มาเข้าครัวกันเลยค่ะเราจะมาทำซอสผัดไทยกันก่อนนะคะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ตามด้วยน้ำปลา และน้ำมะขามเห็นชัดเลยว่าหม้อที่ใช้ซอสมะขามเปียกเข้มข้นตาคนอเนื้อซอสมีความเข้มข้นเนื้อเนียนไม่แยกชั้นเป็นน้ำมะขามแบบที่คั้นเองส่วนกลิ่นนี่ก็หอมมะขามแท้ๆเลยค่ะประหยัดเวลาไม่ต้องรอให้ละลายแถมมั่นใจได้เลยว่าใช้แทนมะขามเปียกได้ทุกเมนูได้ที่เราก็นำซอสไปพักไว้ค่ะเตรียมซอสเสร็จแล้วเราจะมาทำผัดไทยจากซอสมะขามเปียกเข้มข้นตาคนอกันเลยค่ะตั้งกระทะไฟกลางเทน้ำมันลงไปเล็กน้อยเมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่หอมแดงซอยและไชโป๊สับลงไปตามด้วยกุ้งแห้ง และเต้าหู้เหลืองหั่นไปผัดรวมกันในกระทะผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้วก็ใส่กุ้งสดลงไปผัดในกระทะเอาจริงๆใช้ซอสมะขามเปียกเข้มข้นตาคนอก็สะดวกตรงที่ไม่ต้องไปละลายมะขามกับน้ำเปล่าให้เสียเวลาแถมรสชาติยังคงที่อีกด้วยนะคะเมื่อกุ้งสุกได้ที่แล้วก็ใส่เส้นจันทร์ลงไปจากนั้นก็ราดซอสผัดไทยที่เตรียมไว้ลงไปจะเห็นได้ชัดว่าซอสผัดไทยที่ใช้ซอสมะขามเปียกเข้มข้นตาคนอจะมีความเข้มข้นกว่าอีกซอสที่เหลวเป็นน้ำมากกว่าเจ๊ว่าซอสมะขามเปียกเข้มข้นตาคนอเหมาะกับผู้ประกอบการทางร้านอาหารเพราะช่วยในเรื่องความคงที่ของรสชาติอาหารและประหยัดเวลาในการจัดเตรียมวัตถุดิบได้เยอะเลยค่ะ เมื่อผัดจนเส้นเริ่มสุกแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปในข้างๆกระทะแล้วค่อยๆผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับเส้นสีสันนี่น่ากินสุดๆใครได้กลิ่นแบบเจรับรองว่าต้องหิวท้องร้องแน่นอนเมื่อไข่สุกได้ที่แล้วก็ใส่ถั่วงอกลงไปตามด้วยใบกุ้ยช่ายผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบผัดไทยฉ่ำซอสเข้มข้นมากเมื่อทุกอย่างสุกจนทั่วและได้ที่แล้วก็ตักใส่ภาชนะจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูผัดไทยซอสมะขามกุ้งสดรสชาติเข้มข้นเปรี้ยวหวานกลมกล่อมกำลังดีเส้นนุ่มลื่นกลิ่นหอมจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าจานผัดไทยที่ปรุงจากซอสมะขามเปียกเข้มข้นตาคนอจะมีสีที่เข้มข้นฉ่ำซอสมากกว่าอีกจานที่ปรุงจากมะขามเปียกที่คั้นเองแถมรสชาติก็ยังอร่อยและกลมกล่อมกว่าด้วยค่ะใครที่สนใจเคล็ดลับธุรกิจสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูนิลิเวอร์ฟู้ดโซลูชั่น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และใครที่ต้องการสั่งซื้อซอสมะขามเปียกเข้มข้นคนอเจ๊ติดตะกร้าใน TikTok ไว้ให้แล้วค่ะหรือสามารถไปหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยนะ